พอแล้วบ่เอฟถังอ่ะ พอได้ เดี๋ยวสิเอาไปใส่กระบะพุ่น
อ้าว ทำไมเอิ้นเอฟ
กบ
อ๋อ
เอฟ
คือเอาให้หมดแค่ปูนนี้
เอาให้หมดเลย กบกับเอฟมากัน
กางเกงใครอ่ะ <laughs> ก็ไม่ต่ำหรอกเนาะ เพราะดินลงแล้ว ไม่ต่ำ กำลังพอดี จิ๊ว่ากำลังพอดี
ทางต่ำ ทางต่ำพุ้น ตักต่ำ ไปหน้า ต่ำ
อ๋อ
น้ำท่วม
ไม่ต่ำหรอกนะพ่อเนาะ พอเอาดินลงแล้วไม่ต่ำหรอกเนาะ สวัสดีจ้า สายัณห์ พอดี มิดหัว เอ้า พ่อใครไปเก็บร้าน
ยังไม่ได้ไปเก็บ เราเทปูนก่อน
อ๋อ เทปูนนี่ให้หมดก่อน
เทปูนให้มันเสร็จก่อน
อ้าว ทำไมอันนี้กับอันนั้นคนแตกต่างกัน อันนี้คือปูนเทคาน อันนี้มันเป็นหินเยอะ ไอ้ทางนู้นก็ละเอียด
มันไม่เหมือนกัน ปูนก่อ
อ๋อ
ฉาบอีกก็ไม่เหมือนกันอีก
อ๋อ ฮะ พ่อให้หนูสั่งอิฐมา 500 ก้อน เขามาส่งหรือยัง
มาแล้วนี่
อ๋อ
ยังไงกองเนี่ย
พอดีไหม
น่าจะพอแล้วทีนี้นะ
500 นี่น่าจะพอใช่ไหมคะ
น่าจะพอ
ขอบคุณค่ะ 3,000 บ่อิฐอะทั้งหมด
3,000 เลย นี่ 3,000
500 อ๋อ ไหนดูสิ อันนี้ก็คือบ้านเขาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ๋อ นี่ของเขา โอ้ย อากาศก็ได้ จะตกก็ไม่ตกเลย อย่าตก อย่าตกเด้อ พ่อโนอ่ะชอบพูดว่าฝนตก ฝนก็ตกจริงๆ อันนี้จะเป็นปูนละเอียดนะคะ ฮ้อน คะ มาอาบแดด <laughs> อาบแดดดูพี่ปุ้ยทำงาน เดี๋ยวพี่ปุ้ยทำงาน จะปลูกบ้านตรงนี้เหรอคะ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ อาจจะลงเป็นหอพัก อาจจะลงเป็นบ้าน ยังไม่แน่ใจเลย ยังไม่แน่ใจทุกอย่างเลยค่ะ อากาศร้อนมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือโทรมมาก โทรมจริงๆ ดูมูดดี้ มูดดี้สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน มูดดี้สวัสดีครับก่อน โอ้ อากาศร้อน อากาศร้อนมาก มูดดี้สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม โอเคค่ะ มาอัปเดตให้ดูกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปร้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนางน้อย สวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนนี้ เอ๊ะ มูดี้จะไปเห่าเขาทำไม ตัวเองตัวเล็กกว่าเขาอีก เห็นเขาไม่ได้ นี่ ไม่ค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ นี่
นะ
เห็นเขาอยากจะไปเห่าเขา
แดงเอาเรื่อยแดง
พี่เขาโตแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน
เสีย
บรรยากาศ ดินนี่เอาลง พ่อดินมันถึง200รถไหม
ไม่รู้เราไม่ได้ดูเขา ทีนี้ถ้าเนี่ยถ้ามันโดนแดดเลยแข็งแป๊ะเลย
เนี่ยแข็ง
แข็งเลยนี่ดิ
เป็นดินทรายเนาะพ่อเนาะ
ตายแน่นดีเลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือเท อันนี้คือเทอันนี้มาแล้วนะคะ เทอะไรนะ พ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเสาเนี่ยเทคาน เนี่ยเสานี้เขาเรียกว่าอะไรนะเทคาน อ๋อเททับหลัง นี่ก็จะทำเป็นประตูเข้าไป ทางบ้านเหมียวนะคะ ทำเป็นประตูเล็กๆไปตรงนี้ ทำเป็นประตูเล็กๆ นี่ค่ะ แหม มูดี้ เดี๋ยวโดนตี ตรงนี้กำแพงบ้านหมอค่ะ ตรงนี้เป็นของหมอ กำแพงยาวๆ นี่เป็นของหมอ บ้านขาวๆ นั่นคือบ้านหมอ บ้านคุณหมอ เข้าไปอย่างนี้นะ เป็นซอยเข้ามาค่ะ นะ มองไป มองไปอย่างนี้ค่ะ มองไปความกว้างของเขา ครับลูก ครับผม หนูกินข้าวหรือยังอ่ะ นี่ ยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ ถมดิน ทำกำแพง ขุดต้นไม้นู่นนี่นั่น อยากจะบอกว่าเป็นเงินทั้งหมดค่ะ ทุกอย่างเป็นเงินทั้งเงิน จนบางทีคิดเลยว่า เนาะ สมัยนี้ของข้าวของก็แพง เหล็กก็แพง ตรงนี้เป็นของการไฟฟ้าค่ะ แต่นี้เป็นที่ของการไฟฟ้า คนที่เขาทำงานอยู่ในการไฟฟ้าค่ะ เขาก็เพิ่งให้คนมาทำกำแพงข้างหลังตรงนั้นหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็คือจ้างช่างมา ช่างเหมานะคะ ไม่ได้จ้างแบบรายวัน จ้างเป็นเหมา นี่ค่ะ ช่างก็ทำแบบอยากเสร็จไวเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวไปร้านก่อนค่ะ